Currently with authorities. The search continues in Huerto County for assistance University of Texas student.
มาละ ปั๊มแก๊ส ใน เวลากลางคืน
The Sheriff's Department says Maria Flores, a native of Uvalde, was last seen near the town of Newt. The vehicle was recently discovered abandoned, with officials reporting no signs of foul play.
หน้าตาแม่งโคตรน่ากลัว
เฮ้ย น่ากลัว
แขวนเสานะ <laughs> คนที่เป็น Leatherface อาจจะต้องสตาร์ทเลื่อยก่อนด้วยนะ ก่อนที่จะเริ่มล่า พร้อม
ทำไมมันดูแหลก
ของของเราทำอะไรเนี่ย งุกงิกงุกงิกอยู่ข้างบน เอ๊ะอันนี้ออกได้ปะวะ
เอ๊ะเดี๋ยว
ใครหัวเราะ
ปรับ
ใครหัวเราะ
รอโอ้ยเดี๋ยวปรับนี้กันโอ้ย
กระตุกปะ
กระตุกอะเอาสักมีเดียมพอ
เอาโลเลยก็ได้นะ ของเขาก็โลเหมือนกัน
มันปรับ resolution ไม่ได้มันต้องไปปรับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ turn on
ข้างนอก
turn on ว่ะ
เออเอาโลดีกว่าแหลกนิดนึง
แตกนิดนึงใช่ไหม
อ่าเอาโล
ใครร้องเพลง
พอรู้ว่า
ตกใจ
นี่แหละ
ตัวนัดร้องเพลงอะเมื่อกี้
ดีเข้าซอกได้
ของ
อะไร
ของเราเป็นตัวอะไรไม่รู้อ่ะ
กดอะไรอ่ะกด E เหรอ
มันจะมีกด E กด F กด L กด R อะไรของมันก็ไม่รู้อ่ะ มันแบบ เยอะดีอ่ะ
งง
งงใช่ไหม เขาก็งงเหมือนกัน อ้าวล็อกเฉย <laughs> ปลดล็อกเอาเองนะ
เขาเขา ได้ละได้ละเปิดเลยต้องล็อกด้วยนี่
ประตูข้างล่างดังอ่ะ ประตูข้างล่างดังเห็นปะเห็น
ที่ดูมามันต้องล็อกกันเซลไว้ด้วยเอ้าจะล็อก
เหี้ย คุณลุงตื่นเร็วแท้วะ
ชี้ยาวโดนฆ่าแล้วอะ
Awakening ป้าป้าละ
หลายปุ่มฉันงงเลยฮะ
งงเหมือนกัน
แอบหีบก็ได้
เฮ้ยตัวเราแอบหีบได้ใช่ปะ
ไม่แน่ใจอะ
ป้าป้าอยู่ตรงนี้ป้าป้าอยู่ไหนวะ <laughs> รอบนี้ป้าป้ามันอยู่นอกบ้าน <laughs> ไปอยู่ทำไมตรงนี้
นี่เน่นี่เน่
เจอเหรอ ฝั่งนี้ยังไม่มีคนเลย อีหย่อยอยู่ข้างล่าง
ไปไหนแล้ว
เจอคนใช่ป่ะ
ใช่มันจะ เอามีดข่วนอยู่
มีดขวน
จะเอ๋
นี่ตั้งแถบโง่ไปปะเนี่ย
นั่นเน่ฉันเจอแล้ว
ขวนจ้าขวนตรงนี้แหละ จิ้มจิ้มจิ้มเออ คนลุมลุม <laughs> มึงตาย มึงตายมึงจะมาทำอะไรป้าป้ากู
อยู่ไปไหน อยู่ไปไหนคะ นี่
ทำไมเราดูสะใจกับการไล่ฆ่าคนอันนั้นนั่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 น เออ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 
เข้าซอกไม่ได้เข้าได้เนี่ย
หลุดปะเฮ้ยเฮ้ยเขาเห็นคนอีกคนนึงอยู่ข้างนอกเขามุดซอกอยู่ นู้น นู้นคนอยู่นู้น
ไปค่ะ ที่
คนอยู่ไหนวะนี่ไง ปั๊บ อุ้ยแม่งสตันได้ไอ้นี่สตันได้
เอาเลยค่ะ
ไปไหน โหวิ่งไวจังวะเฮ้ยมันมุดลงไปข้างล่าง ไอ้หยา มันลงข้างล่างมันลงข้างล่าง
เนี่ย
ทางลงใต้ดินอยู่ไหนวะ
หา เติมเลือดก่อนนะคะ อ่าเด็กเจอในซะ
แดกใส่ยังไง เฮ้ยเขาหาทางลงใต้ดินไม่เจอ
ย่อย่อย่อไม่ได้ด้วย
ปิดประตูครับ มา เฮ้ยมีคนชักปลั๊กไปแล้วสอง
<laughs>
เห็นปะเห็นที่เขาวิ่งชนกระดูกปะ
ไม่เห็นอะ
เอาเหรอเขาอยู่ใต้ดินอะ
อารมณ์ดีเนาะ
เฮ้ยเห็นแล้วไอ้เหี้ยมันไปไม่ได้ เอ้าสองฝั่งไปไม่ได้ <laughs> จะจะไปยังไงดีวะ นี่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 มีเรืองแสงอยู่ใต้ดินนี่เห็นปะเห็นปะ
เห็นแล้ว เห็นเห็น
นี่จะไปยังไงวะ
นั่นแหละมัน
ไปไม่ได้อ่ะ
ขึ้นยุบขึ้นขึ้น
คนมันรอดไปฝั่งนี้ได้ต้องให้เลเทอร์เฟสทำไอ้ถล่มจุดจูก่อนอ่ะ อยู่ไหนครับ ไอ้นั่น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 มาเร็วจ้ะปั๊บปั๊บปั๊บ
เนี่ย
ตาย
ไม่เห็นอ่ะ
เฮ้ยทำอะไรวะ เอ่อ execute จิ้ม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  เรียบร้อยครับ <laughs> โคตรโหด
อ่ะ อ้าวทำไมเป็นไอ้ตัวนี้แยก ไม่เป็นอีตัวอื่น
โอ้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 ลมพัด แอนแอนแอน
เดี๋ยวหนึ่ง
อุ้ยวิลลี่บัตเจอร์ได้ได้สกอร์โคตรสูง
จิ้มจิ้มจิ้ม